สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่แวะผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะครับผมท่านกำลังอยู่ในช่องจะเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นเลยขอฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับและเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ การพนันออนไลน์ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าบาคาร่านั่นเองนะครับ นักพนันหลายคนคงจะรู้จักกันดีนะครับในเว็บพนันออนไลน์ที่มีอยู่ทั่วไปในบ้านเราเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งเจ้าบาคาร่าเนี่ยนะครับเป็นที่น่าสนใจของนักพนันออนไลน์ทั่วโลกเลยนะครับ เพราะมันรวดเร็วและก็ง่ายนะครับ เล่นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่คุณเชื่อหรือไม่ครับว่า บาคาร่าเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำให้เศรษฐีกลายเป็นยาจกได้ภายในพริบตาเลย นะครับซึ่งเราจะมาดูว่าเจ้ามือนั้นเขามีลูกเล่นแล้วก็มีแท็กติกอะไรนะครับที่ทำให้ นักพนันออนไลน์อย่างเรานั้น ถึงกับหัวร้อน แล้วก็กลายเป็นคนหมดเนื้อหมดตัวได้ภายในพริบตาเรามาดูกันครับว่าเขามี โครงสร้างแล้วก็ปัจจัยอะไรที่ทำให้เรานั้นยัดยังไงก็ยัดไม่เข้าครับ สิ่งแรกเลยครับคือ ความเชื่อครับ เจ้ามือจะสร้างความเชื่อให้กับนักพนันอยู่อย่างหนึ่งคือ สิ่งที่เขาเรียกว่าเค้าไพ่ เค้าไพ่คือสิ่งที่เจ้ามือได้สร้างขึ้นเพื่อที่ให้นักพนันนะคิดไปในทางเดียวกันนะครับถ้านักพนันส่วนใหญ่คิดเหมือนกัน เงินมันก็จะไปกองอยู่ใน จุดจุดเดียวกันซึ่งทำให้เจ้ามือนั้นสามารถรวบกินได้ใน หนึ่งตา ซึ่งเจ้าเค้าไพ่ที่ว่าเนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับจะสร้างโครงสร้างมาอยู่ไม่กี่แบบครับ ก็จะมีพวกเสาตัดพวกมังกรแดงมังกรน้ำเงินเสาคู่ ปิงปองสิ่งเหล่านี้นะครับคือเค้าไพ่ที่เจ้ามือได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้นักพนันคิดไปในทางเดียวกัน เหมือนกับนักเรียนที่มีทั้งห้อง สมมุติว่าห้าสิบคนนะครับ อาจารย์สอนนักเรียนทั้งหมดห้าสิบคนนักเรียนห้าสิบคนนั้นก็จะคิดไปในทางเดียวกันอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเจ้ามือเขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าเรานั้นคิดอะไรอยู่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับนี่คือเค้าไพ่มังกรแดงครับ สิ่งที่โต๊ะ ทำให้เราเห็นนั้นนะครับก็คือ แดงเรียงยาวกันหลายเม็ดแบบนี้นะครับ เค้าไพ่แบบนี้ชื่อว่าเค้าไพ่มังกรแดงอย่างที่ได้พูดไปนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ที่เขาทำแบบนี้เพราะว่า หนึ่งคือ เจ้ามือหว่านเบ็ด ให้นักพนันอย่างเราเข้ามาติดกับครับแห่กันเข้ามา เพราะนักพนันรู้ว่าเป็นมังกรแน่นอนครับมังกรแดง ทุกๆคนทุกๆสายตาต้องเข้ามาเล่นที่โต๊ะนี้ครับ เมื่อมาเข้าที่โต๊ะนี้เกิดอะไรขึ้นครับ นักพนันทุกคนมาลงกองกันที่แดงหมดนะครับ เงินทั้งหมดทั้งมวลมหาเงินเนี่ยนะครับ จะเข้าลงมาที่แดงทั้งหมดเลย นะครับ เมื่อเงินมากระจุกอยู่เป็นก้อนก้อนเดียว ก็ไม่แปลกใจครับที่เจ้ามือเขาต้อง ตัดรวบกินมา แล้วก็เม็ดสุดท้ายเม็ดต่อมาคือเม็ดสีน้ำเงินนั่นแหละครับ ที่เราเห็นนะครับ คือเม็ดที่เจ้ามือรวบกินนะครับ ทำอย่างนี้สักตาหนึ่งนี่ก็คุ้มแล้วครับสำหรับไพ่สำรับนั้นนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับ
What? What the fuck?
ต่อมาครับแท็กติกอีกอย่างหนึ่งของเจ้ามือก็คือ ทำให้นักพนันหัวร้อนครับ ทำไมถึงต้องทำให้นักพนันหัวร้อนน่ะเหรอครับ ข้อเสียของการหัวร้อนเนี่ยนะครับหนึ่งเลยคือ สติสัมปชัญญะหลุดครับ สองคือ เวลามันจะทำอะไรแล้วมันไม่คิด ครับ สามคือจะทำให้คนที่หัวร้อนนั้นตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องคิดไตร่ตรองอะไร นะครับ นี่คืออาการของคนหัวร้อนครับ อาการของคนหัวร้อนนี่คือก็จะประมาณว่า เหมือนกับผิดหวังกับอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็เหมือนกับว่า แพ้กับอะไรบางอย่างทำให้เกิดอารมณ์โมโหนะครับ ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ นั่นนะครับ ที่นักพนันเจอเจออยู่บ่อยๆนะครับ ที่โต๊ะนั้นชอบเล่นกับความรู้สึกของนักพนันแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าถามต่อว่า แล้วโต๊ะทำยังไงล่ะ ทำยังไงให้เราหัวร้อนนะครับ ง่ายมากเลยครับ คุณเจ็ดแต้ม มันออกแปดแต้ม คุณหกแต้ม มันออกเจ็ด คุณป๊อกแปดมันป๊อกเก้า คุณห้าแต้ม มันไม่มีแต้มเลย มันดึงให้คุณบอด นี่แหละครับ อารมณ์ที่ทำให้คุณหัวร้อน พอหัวร้อนมากๆเข้า ตาต่อไปจะไม่คิดแล้วครับ ก็คือจะเล่นทบไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆ สอง สี่ แปด สิบหก จนคุณหมดตัวได้อย่างรวดเร็วมากครับ และนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกให้กับเซียนพนันทุกท่านนะครับว่า โครงสร้างมันน่าจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ออกมาได้ออกเถอะครับ
แล้วมึงไม่หยุดอ่ะกูก็ไม่มีแดกได้เฮียไม่ต้องเสือก
ครับก็อยากจะบอกนักพนันทุกท่านนะครับว่า ไม่มีใครเอาชนะเจ้ามือได้หรอกครับ เขาคุมเกมไว้หมด เพราะเขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เขาก็เลยคุมเกมไว้ได้ทั้งหมดนะครับ เขารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ นั่นแหละ นะครับ ยิ่งอยู่นาน ยิ่งเจ็บตัวครับ อยู่มาเจ็ดปีไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย สัตว์เฮ้ย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม อี พี หน้าจะมาเล่าอะไรให้ฟังก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เรื่อง อี พี หน้าจะมาเล่าอะไรให้ฟัง โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ